วันนี้ครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาพูดถึงมวยคู่แปลกคู่น่าสนใจอีกหนึ่งคู่ของวงการมวยนะครับซึ่งจะเป็นการชกกันนะครับของดาราซึ่งคู่นี้นะฮะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริงมากๆเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ789 PODCAST นะครับรายการของเราเนี่ยก็ดำเนินมาหลาย EP แล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยกันก็นำในเรื่องของข่าวสารวงการมวยเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการมวยนะครับมาพูดคุยกันสำหรับวันนี้นะครับแน่นอนแล้วว่ากระแสของคู่ของคุณเมธีนะครับกับผู้พันวิทย์เนี่ยยอดวันเผด็จเนี่ยโอ้ต้องบอกว่าร้อนแรงทีเดียวนะครับหลายคนเนี่ยก็โยงไปในเรื่องของการเมืองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยต้องขออนุญาตแฟนมวยก่อนเลยนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับรายการของเราเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะคุยในเรื่องของการเมืองเท่าไหร่นะก็อยากจะเน้นไปในเรื่องของการมวยล้วนๆแหละแต่ว่าด้วยเหตุผลต่างๆนะครับที่มันประกอบกันมานะครับมันทำให้เกิดไฟนี้เกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าน่าจะมีในเรื่องของการเมืองเนี่ยต้องเกริ่นก่อนว่าในวงการมวยเนี่ยนะครับในเรื่องของการชกกันของคนที่ไม่ใช่เป็นนักมวยโดยตรงนะครับนะอาจจะเป็นมวยเก่าเจอกันเนี่ยก็คือในภาษามวยเขาเรียกไฟย้อนยุคเนี่ยต้องบอกว่ามีมาตลอดนะครับนะก็มีให้ดูกันหลายไฟทีเดียวนะครับโดยหลังจากนั้นเนี่ยก็มีอีกหลายศึกนะครับที่ไม่ใช่คนที่เป็นนักมวยเนี่ยต่อยกันก็อย่างเช่นเซียนมวยนะครับต่อยกับนักมวยเนี่ยก็เคยเกิดขึ้นแล้วรวมไปถึงนักข่าวมวยต่อยกันเนี่ยก็เกิดขึ้นแล้วนะครับก็ยกตัวอย่างอย่างออสเคโอนะฮะสมบูรณ์ศักดิ์มุ่งสิริกับทางด้านกุมารดำนะครับชัยชนะทัศมีก็มีให้เห็นเหมือนกันแต่ว่าในวงการมวยของเราเนี่ยดาราต่อยกับนักมวยเนี่ยอันนี้ผมนึกไม่ออกนะอาจจะไม่เคยมีด้วยซ้ำไปนะครับครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นครั้งแรกนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะว่าหลังจากที่ผมเนี่ยได้ยินข่าวว่ามวยคู่นี้เนี่ยจะต่อยกันเนี่ยคุณเมธีกับผู้พันวิทย์เนี่ยตัวผมเองเนี่ยไม่เชื่อนะครับว่าจะได้ต่อยกันจริงก็อาจจะเป็นแค่แบบการปะทะคารมกันทางโซเชียลหรือว่าการเป็นข่าวเฉยหรือเปล่าแต่พอมีการยืนยันกับทางเสี่ยโบ๊ทขึ้นมาแล้วเนี่ยโอ้โหตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่ามีโอกาสเป็นจริงได้สูงมากนะครับต้องขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก ร่วมๆเดือนที่ผ่านมาก่อนนะครับก็คือยังจำเหตุการณ์ที่คุณศรีสุวรรณนะครับถูกชายนิรนามนะครับบุกไปต่อยนั่นคือลุงศักดิ์นะครับนะโดยตอนนั้นเนี่ยก็มีการร้องเรียนกันในเรื่องของพี่โน้ตอุดมนะก็ต่อยกันไปในโลกโซเชียลเนี่ยก็เรียกได้ว่าคือสะใจบ้างตำหนิบ้างนะครับก็มีหลากหลายความเห็นทีเดียวนะครับจนกระทั่งว่ามีการสืบค้นไปนะว่าลุงศักดิ์เนี่ย อาจจะเป็นนักมวยเก่านะครับในฉายาของแข้งซ้ายไฟพเนียงอะไรประมาณนี้ แต่ว่าหลังจากที่สืบไปสืบมาเนี่ยนะครับผู้พันวิทย์นะฮะซึ่งก็ตอนนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นคนดังนะครับนะในทั้งวงการการเมืองรวมไปถึงในวงการ muaythai เนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะครับว่าเขาสืบมาแล้วว่าลุงศักดิ์เนี่ยไม่ใช่นักมวย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือพอลุงศักดิ์ต่อยพี่ศรีเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ ก็จะมีการว่าท้าต่อยกันนะโดยผู้พันวิทย์เนี่ยก็อยากที่จะชกนะฮะกับลุงศักดิ์ถ้าหากว่าเป็นนักมวยเก่าจริงเนี่ยต้องมาชกกันหน่อยแล้วมานี้ แต่พอสืบค้นไปแล้วเนี่ยไม่ใช่นักมวยเนี่ยนะฮะผู้พันวิทย์ก็บอกว่าไม่ต่อยดีกว่านะว่าไม่รู้ว่าต่อยกับคนธรรมดาไปเพื่ออะไรเหมือนกันตอนนั้นเนี่ยมันก็ชุลมุนชุลเกครับนะจนกระทั่งมีตัวละครลับขึ้นมา นั่นก็คือคุณเมธีอมรวุฒิกุลนะครับอดีตนักแสดงชื่อดังนะครับซึ่งก็รับบทเป็นทั้งตัวโกงเพื่อนพระเอกนะเพราะว่าแกเนี่ยหล่อมากนะครับมีการโพสต์ขึ้นมานะว่าเขาขอเป็นตัวแทนของลุงศักดิ์นะครับ ขึ้นชกกับผู้พันวิทย์นะครับยอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตรด้วยตัวเองเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ยโอ้โหมันก็เลยกลายเป็นว่าคู่นี้เนี่ยมันลงล็อกลงตัวเลยนะครับเพราะว่าคุณเมธีเนี่ยอายุเนี่ยอ่อนกว่าผู้พันวิทย์เนี่ย9ปีนะครับนะนั่นก็คือ51ปีในปีนี้นะฮะส่วนผู้พันวิทย์เนี่ยอายุ60ปีในปีนี้นะครับโอ้โหก็เลยกลายเป็นว่าคู่นี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เจอกันจริงนะครับแล้วก็สมทบจากทางที่ว่าเสี่ยโบ๊ทเนี่ยนะครับก็ได้มีการ confirm มานะครับว่าคู่นี้เนี่ย จะเจอกันนะครับทีนี้นะฮะผมพาท่านผู้ชมนะครับไปรู้จักกับผู้พันวิทย์หน่อยแล้วกันนะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งดูมวยหรือว่าอาจจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ทราบดีกรีเนี่ยว่าเป็นมวยดังเนี่ยดังขนาดไหนหรือว่าแค่ต่อยลุมพินีราชดำเนินเนี่ยก็ดังแล้วจริงๆไม่ใช่นะครับผู้พันวิทย์เนี่ยนะหรือว่าวันเผด็จศิษย์ครูหมายเนี่ยต้องบอกว่าเป็นระดับยอดมวยเลยนะครับเป็นอดีตแชมเปี้ยนเนี่ย3รุ่นด้วยกันนะครับนั่นก็คือรุ่นเฟเธอร์เวทของเวทีมวยราชดำเนินรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทนะครับของเวทีมวยราชดำเนินและก็รุ่นไลท์เวทนะครับของเวทีมวยราชดำเนินและลุมพินีนะครับในอดีตเมื่อ30ปีที่แล้วนะครับเคยมีค่าตัวสูงสุดเนี่ย 100,000 บาทนะครับแฟนมวยลองเปรียบเทียบดูนะฮะทอง1บาทเนี่ยมูลค่าน่าจะประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทเท่านั้นเองแต่ว่าผู้พันวิทย์เนี่ยมีค่าตัว 100,000 เนี่ยโอ้โหผมเชื่อว่าถ้าเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยก็เฉียดล้านเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นมวยที่ดังมากๆโดยผู้พันวิทย์นะครับก็เริ่มต้นชกมวยนะครับโดยใช้ชื่อว่าวันเผด็จสิงห์พระบาทนะครับนะชกมวยก็ถือว่าเก่งเลยแหละครับนะเป็นมวยที่หมัดเท้าเข่าศอกรวดเร็วว่องไวนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นมวยเข่าเชิงสูงเลยนะครับก็ต่อยมวยได้ประมาณ3ครั้งแรกนะครับก็ได้มาอยู่กับค่ายมวยศิษย์ครูหมายนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าโด่งดังต่อยในศึกเพชรตะวันออกนะครับโดยพันตีนฤทธิ์นะครับนะก็เป็นผู้จัดศึกนะแล้วก็เป็นโปรโมเตอร์เป็นผู้จัดการด้วยนะครับณเวลานั้นนะครับอย่างที่ผมเรียนไปว่าเป็นมวยที่เก่งรอบด้านนะครับ IQ สูงหมัดหนักศอกคมที่สำคัญเนี่ยเป็นมวยเข่าที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับจนมีฉายาว่าขุนเข่าปากพนังนะครับหรือว่าอีกฉายาหนึ่งนั่นก็คือขุนเข่าทะลุฟ้าจากแดนใต้นะครับซึ่งก็เป็นการโหมโรงนะช่วงนั้นเนี่ยก็คือมีนักมวยเข่ายอดมวยหนึ่งคนนั่นก็คือขุนเข่าเสาโทรเลขนะครับดีเซลน้อยชอธนสุการนะครับซึ่งก็มีการโปรโมทกันว่าขุนเข่าจากแดนใต้เนี่ยนะจะเจอกับขุนเข่าเสาโทรเลขอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ชกกันนะครับเป็นเรื่องน่าเสียดายมากโดยผู้พันวิทย์นะครับนะเคยผ่านนักมวยดังๆมามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นจอมโวเชิญยิ้มนะครับนะหรือว่าทางด้านนกหวีดเดวี่เนี่ยต่อยกันทั้งหมดเนี่ย6ครั้งนะครับผัดแพ้ผัดชนะกันคนละ3ครั้ง มีชนะเทรนเนอร์ชื่อดังนะครับอย่างกุหลาบขาวณนนทชัยด้วยซึ่งก็เป็นเทรนเนอร์มือหลักนะครับของค่ายมวยจิตเมืองนนท์อยู่ในณปัจจุบันแล้วก็มีชนะคะแนนทางด้านเพชรดำลูกพระบาทชนะจอมไตรเพชรยินดีนะครับชนะตะวันออกสิทธิ์ภูลชัยรวมไปถึงชนะทองลูกบ้านสวนนะครับและที่สำคัญนะครับเคยต่อยกับจอมจุมพิษนะครับแสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์ด้วยนะก็เคยเอาชนะมาด้วยนะครับโอ้ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยดีกรีมากมายทีเดียวหลังจากผู้พันวิทย์นะครับได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของวงการมวยแล้วนะฮะก็ได้มีการไปเรียนนะครับจบปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูจันทร์เกษมนะครับหรือว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมณปัจจุบันนั่นเองนะครับแล้วก็ได้เข้ารับราชการนะครับใน ตำแหน่งครูฝึกนะครับซึ่งก็เป็นทหารอากาศนะครับก็มีการทำมวยด้วยนะช่วงนั้นนะครับก็ค่ายมวยเนี่ยลูกทัพฟ้านะก็สร้างนักมวยดังเนี่ยมามากมายที่สำคัญนะครับช่วงที่ทางด้านผู้พันวิทย์เนี่ยนะครับฮอตที่สุดก็คือการที่ได้ติดทีมชาติไทยนะครับไปชกนะครับในกีฬาโอลิมปิกนะที่กรุงโซลปี 1988 ด้วยครับ 1988 เนี่ยกรุงโซลนะครับเหตุการณ์สำคัญก็คือไฟที่รอยโจนจูเนียร์นะครับนะถูกนักมวยเกาหลีเนี่ยปล้นเหรียญนั่นเองนะครับนะส่วนในยุคนั้นเนี่ยที่ติดทีมไปด้วยกันนะครับก็มีหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านฉัตรชัยสาสกุลนะครับในรุ่น 48 กิโลกรัมหรือว่าคุณวิชัยราชานนท์นะครับวิชัยขัดโพเนี่ยนะในพิกัด 51 กิโลกรัมรวมไปถึงอีกหลายๆคนนะครับอย่างคุณวันชัยผ่องศรีผจญมูลสันนะผจญมูลสันเนี่ยได้ถึงเหรียญทองแดงเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าเป็นจุดสูงสุดนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการมวยก็ว่าได้นะผู้พันวิทย์เนี่ยก็ในเรื่องของการรับราชการเนี่ยก็เรียกได้ว่าเจริญเติบโตนะครับจนล่าสุดเนี่ยก็เป็นนาวาเอกพิเศษนะครับซึ่งก็เป็นยศอยู่ในปัจจุบันนะครับโดยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงของปี 56ถึง58เนี่ยก็เคยกลับมาย้อนยุคนะครับในการขึ้นชกอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับทางด้านสมรักคำสิงห์ด้วยนะครับโดยครั้งแรกเนี่ยแพ้แตกให้กับพี่บาสสมรักไปส่วนครั้งที่2เนี่ยก็มีการปรับกติกานะให้พี่บาสเนี่ยต่อยหมัดได้อย่างเดียวนะครับส่วนทางด้านผู้พันวิทย์เนี่ยก็สามารถที่จะออกอาวุธได้หลากหลายเลยแล้วก็เสมอกันไปนะครับก็ตั้งแต่ปี 58เนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นชกเลยนะครับนะก็เรียกได้ว่าก็อยู่ในวงการมวยอะไรตลอดนะครับที่ผมต้องเกริ่นไว้นะครับนะเมื่อช่วงต้นรายการเนี่ยที่บอกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเมืองเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่ามันมีเหมือนกับว่าทางกระแสนะว่าคุณเมธีเนี่ยอาจจะเป็นมุมแดงส่วนผู้พันวิทย์เนี่ยเป็นมุมเหลืองอะไรประมาณนี้นะก็เหมือน2ขั้วอำนาจการเมืองของเมืองไทยของเราเนี่ยก็คือกลุ่มคนเสื้อแดงกับเสื้อเหลืองอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าล่าสุดนะครับทางผู้พันวิทย์เนี่ยก็ได้ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนเสื้ออะไรเลยและที่สำคัญเนี่ยเขาจะเอียงๆมาทางเสื้อแดงนิดนึงด้วยนะเพราะว่าก็ได้มีการทำกิจกรรมกับทางกลุ่มคนเสื้อแดงรวมไปถึงก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่นะครับของกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยมากมายถ้าบอกว่าไฟล์นี้เนี่ยจะโปรโมทไปเป็นว่าเสื้อแดงปะทะเสื้อเหลืองเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับก็อาจจะเป็นศึกสายเลือดคนเสื้อแดงอะไรประมาณนี้ก็ว่าได้นะครับ โดยกติกานะครับนะก็กำหนดกันไว้ก็คือต่อยกันในรุ่น 70 กิโลกรัมนะครับหรือว่ารุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทนะครับตามพรบมวยปี 42 เนี่ยก็คือนักมวยที่จะขึ้นชกกันเนี่ยต้องมีน้ำหนักห่างกันไม่เกิน 5 ปอนด์นะครับนะก็อาจจะหย่อนๆหน่อยนะครับประมาณ 149 ถึง 154 ปอนด์อะไรประมาณนี้นะไม่น่าจะเกินนี้นะครับเพราะว่าผู้พันวิทย์เองเนี่ยก็น้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ประมาณทั้ง70 กิโลกรัมอยู่แล้ว ขณะที่ กติกาอื่นก็คือมีการเดิมพันกันนะครับจำนวนเงินเนี่ยข้างละ 5 ล้านนะครับก็เป็น 10 ล้านในเบื้องต้น แล้วก็จะมีการแถลงข่าวนะครับมีการวางมัดจำกันก่อนนะครับประมาณ 1.5 ล้านนะครับโดยมีเสี่ยโบ๊ทเนี่ยจะเป็นโปรโมเตอร์กติกาการชกเนี่ยก็ชกกัน 3 นาทีพัก 2 นาทีนะครับในรูปแบบของมวยสากลนะครับนะมวยสากลก็คือต่อยหมัดได้อย่างเดียวนะครับทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรามองแล้วเนี่ยโอ้โหดีกรีของผู้พันวิทย์เนี่ยยืดยาวมากนะเรียกได้ว่าโอ้โหเป็นระดับต่อยโอลิมปิกแล้วเนี่ยคุณเมธีเนี่ยจะเอาอะไรมาสู้นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยที่ผมไปสืบทราบมาคือคุณเมธีเนี่ยนะอายุอ่อนกว่าเนี่ย9ปีด้วยกันนะครับนะ51นะฮะส่วนผู้พันวิทย์เนี่ย60อีกอย่างนึงเนี่ยก็คือตามประวัติแล้วเนี่ยคุณเมธีเป็นคนที่ดูแลร่างกายตัวเองมากเรียกได้ว่าเป็น sportsman คนหนึ่งเลยนะครับก็มีการเห็นว่าเคยขึ้นลงนวมแล้วก็มีการต่อยมวยตลอดนะเรียกได้ว่าแบบใช้ร่างกายในทางของการกีฬานะไม่ได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวมาโดยตลอดที่สำคัญเนี่ยในอดีตก็เคยแบบมีการต่อยด้วยนะคือต่อยในที่สาธารณะนะครับก็ถูกจับถูกอะไรกันไปหลายเคสหลายกรณีทีเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มาลุ้นกันนะครับว่ามวยคู่นี้เนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นจริงเมื่อไหร่อย่างไรนะโดยเสี่ยโบ๊ทก็ยืนยันนะว่าจะจัดแน่ในช่วงของปลายปีนี้ครับก็มาลุ้นกันนะครับแล้วก็หวังว่าจะไม่โยงไปการเมืองเยอะตัวผมเองที่นั่งอยู่ตรงนี้รวมถึงทีมงานของเราที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็บอกเลยว่าไม่อยากจะเห็นมวยคู่นี้เนี่ยมันเป็นไปในทางของการเมืองนะครับอยากจะเห็นว่าเป็นในทางของการกีฬาการต่อยกันนะฮะเพื่อสร้างมิตรภาพหรือว่าการต่อยกันเพื่อสร้างสีสันให้กับวงการมวยมากกว่าครับถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคุณคิดว่าคุณเมธีนะฮะที่อายุอ่อนกว่าหรือว่ายอดมวยนะฮะอย่างผู้พันวิทย์เนี่ยนะครับจะคว้าชัยในไฟนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์มาหน่อยกันแล้วกันนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยขอดูขอเชียร์ห่างๆนะครับขอดูเป็นกีฬานะเป็นศิลปะกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าใช่ก็ฝากกดแชร์นะครับรวมถึงก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างนี้ด้วยครับวันนี้ผมกุชาสายตรงรวมถึงทีมงานของเราต้องลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ